ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องสมหมาย แฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแม่ปูในช่องสมหมาย แฮปปี้ Channel นะคะ วันนี้แม่ปูไม่ได้คือ วันนี้มาทุ่งนานะคะ มาเยี่ยมชวนชมของเราที่ปลูกไว้นะคะ แม่ปูไม่ได้มานาประมาณสี่วันนะคะ ทุกคนด้วยที่นาก็ฝนตกทุกวัน ก็เลยไม่ได้มารดน้ำชวนชมของเรานะคะ และวันนี้หาเวลาว่างมาทุ่งนานะคะ ทุกคนมาสวนชวนชมของเรานั่นเองนะคะ ปรากฏว่าเจอศัตรูตัวร้ายบุกค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูนะว่าศัตรูชวนชมที่มาบุกสวนของเราคืออะไร ไปกันค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน แม่ปูจับตัวจับมาได้หนึ่งตัวนะ นี่คือศัตรูตัวร้ายของเรานะคะ หลายตัวเลยค่ะทุกคน แม่ปูสังเกตเห็น ตอนแรกเห็นนิดเดียวนะ แต่นี้เห็นหลายตัวเลย ทุกคนเอาออกนะคะ เอาออก เอาออก อีนี่ศัตรู ปกติถ้าอยู่ที่บ้านนะ แม่ปูจะสังเกตเห็นเป็นแบบไข่หนอน ไข่ เป็นไข่ผีเสื้อใช่ไหมคะทุกคน แม่ปูก็จะจับตัวเขาแบบ จับตัวเขาออกนะคะ ทุกคน แต่ว่าหรือจับไข่เขาบี้ไข่เขาทิ้งอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เรานานๆมานาที สองสามวันมานาทีค่ะทุกคน นะ ตัวนี้นี่ออกดอก ตรงเซตตรงนี้แม่ปุ๊ชใส่ไม้ ไม้สีไว้นะคะทุกคน ต้นนี้ก็มีรอยกัดกินค่ะทุกคน ตัวไหนอยู่ตรงไหน เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ปูพาไปจับอีก แม่ปูเห็นหลายตัวเลยค่ะทุกคนอันนี้แม่ปูเพิ่งผสมเกสร อันนี้เป็น เป็น อ่า ราชินีพันดอกนะคะ ตอนนี้หน้าฝนเนาะ เอ่อ ต้นไม้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้แม่ปูตัดยอดเขานะคะ เผื่อให้เขาแตก แตกยอด ให้เป็นพุ่มๆ นี่ค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นไม้สีนะคะ ฮอลแลนด์ ถ้าใครกลัวก็เด็ดแบบนี้นะคะ แต่สำหรับคนที่กลัวเด็ดก็ไม่กล้าเด็ดเนาะทุกคน ว่าไหมอ่ะ อันนี้ไม่เห็น ไม่ ไม่เห็น เอ่อ อุ๊ย เมื่อกี้มีตัวเล็ก แม่ปูจับโดน ไม่เห็นไข่นะ ต้องหมั่นสังเกตนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีไม้ที่ พุ่มเขาสวยอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้ จนเขากัดกินยอด ไม้ของเราหมด อุ๊ย ทุกคนนี่ นี่อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้คือแม่ปูจับตัวใหญ่ไปแล้วนะ เนี่ย เนี่ยกัดทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาตัดกัดยอดไปอ่ะ ตัวใหญ่กำลังกัดยอดตรงนี้สนุกสนานเลยนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดูเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะ กัดกินยอดไม้ของเราที่บางทียอดไม้บางคนที่สวยงามแล้วเนาะ ถ้ากัดเขากัดกินหมดก็แบบ มันก็จะทำให้ยอดไม่สวยค่ะทุกคน ตัวนี้จับเลย ในระหว่างนี้เราก็ถอนหญ้าไปด้วยนะคะทุกคน แห้ง ตรงนี้ตายไปนะคะทุกคน รากเน่า ตอนแรกแม่ปูคิดว่าเขาเน่าแบบ นิดหน่อย พอมาเห็นจริงๆก็ช่วยไม่ทันแล้วค่ะ นี่อีกนะ เจมีโจได อืม ตรงนี้กัดไปเยอะเลย เธออยู่ตรงไหน หรือเธอข้ามไปต้นอื่นแล้ว แน่เลย ไม่เห็น ไม่เห็น เจ้าหนอนเจมีโจได เจออีกแล้วทุกคน นี่ อันนี้ตัวเล็กนะคะ หล่น ตอนแรกแม่ปุ๊กะว่าจะมาตัดแต่งใบนะคะ ใบบางตัวที่แบบเขา เอ่อ ยังไงอะคะ ใบ ใบที่เขาแบบเหมือนตัดทดยอดนะคะทุกคน พอดีมาสังเกตเห็นหนอนพอดีเลย ก็เลยได้จัดการหนอนไปก่อนนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เขามาจัดการไปแล้ว ต้นนี้ เฮ้ย ทุกคน แม่ปูตกใจ นี่ ว่าไม่กลัวพอโดนดึกดื้อดื้อดื้อก็จะแบบตกใจนะทุกคน ไอ้ตัวเนี้ยน่ะ น่าจะมาจากต้นนี้ คือฉันกินต้นนี้หมดแล้ว ฉันก็เลยข้ามมาต้นนี้ เออ ไป เดี๋ยวเอาไปทอดกินเนาะ เฮ้ย คงจะขมขมเหมือน เหมือนใบ เหมือนใบชวนชมนะคะทุกคน หมดไหม ตรงนี้น่าจะมี เพราะว่ามี มี มี มีขี้ มีขี้ของ นี่ เห็นแล้วค่ะทุกคน นางอยู่ตรงนี้ เราเห็นขี้ของเธอ แต่ต้นนี้หายไปไหนอะคือถ้าชวนชมปริมาณน้อยๆ เราก็สามารถตรวจตราดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าเยอะๆก็ชาวสวนก็น่าจะใช้ยาเนาะ เพราะจริงๆจะมียาบางตัวที่เหมือนกับฉีดทำลายไข่ ไข่ไม่ให้แบบเขาไงคะ ไม่ให้ไข่ ไข่เขาฟักอะค่ะ ก็จะทำให้ไม่เกิดเป็นตัวหนอน อืมโอเคทุกคนคลิปนี้แม่ปูได้ไปนะ นี่คือศัตรูตัวฉกาจของชวนชมเหมือนกันนะคะ ศัตรูที่มาพร้อมหน้าฝนเหมือนกัน นี่ เจ้าหนอนดึกดืยดึกดืยคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลชวนชมของทุกคนนะคะ